สวัสดีพี่ๆสมาชิกอินทีมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานระบบซื้อซ้ำไซเคิลและด้วยหมวดใหม่นี้นะครับ จะทำให้ทุกคนสามารถได้รายได้ที่ง่ายขึ้น และมีรายได้ตามที่เราต้องการได้เลย ตามไปดูกันเลยครับ ให้พี่ๆสมาชิกทุกๆท่านครับ เข้าสู่ระบบตามปกติ กดเลือกไปที่สินค้า และกดเลื่อนขึ้นไปครับ เราจะเจอหมวดหมู่ใหม่ก็คือการซื้อซ้ำไซเคิล กดเข้าไปเลยครับ สำหรับหมวดหมู่ใหม่นี้นะครับ ก็จะมีรายการสินค้าให้เราสามารถเลือกเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย เลือกสินค้าและจำนวน พี วี ตามที่ต้องการในหนึ่งบิล และทำการสั่งซื้อจ่ายเงินตามขั้นตอนปกติได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าผังองค์กรของตัวเอง เราจะเห็นปุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นมาสองปุ่มคือซ้ายและขวา สองปุ่มนี้นะครับ มีหน้าที่ในการแจงยอด พี วี ซื้อซ้ำไซเคิลที่เราได้ทำการซื้อซ้ำไปเมื่อกี้นี้ เราสามารถที่จะเลือกลงคะแนนได้ตามต้องการเลยครับ ยกตัวอย่างในการแจงยอด ถ้าผมกดปุ่มขวา หน้านี้นะครับ จะโชว์บิลที่เราเพิ่งทำการสั่งซื้อเมื่อกี้นี้ ให้เรากดเลือกได้เลยครับ กดตกลง และกดยืนยันการแจงยอดครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ ให้พี่ๆสมาชิกทุกคนดูที่ฝั่งขวามือ คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าพี่ๆซื้อสินค้าในหมวดหมู่นี้ และบังเอิญลืมแจงยอด ภายในรอบบิลนั้นๆ ยอดการสั่งซื้อบิลนี้จะถูกนำไปรวมกับการซื้อซ้ำรักษายอดเดือนนั้นๆทันทีครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมแจงยอดเพื่อรับผลประโยชน์สูงสุดกันนะครับ